เดี๋ยวพี่เก่ง
มือกล้องเอาไปอีก500
โอ้โห นี่ขอแบ่งครับ เดี๋ยวพี่เก่งลงอัลบั้มหน่อยครับ
3-3อย่าถ่ายผมเลย ผมไม่เก่ง
สั่นมาวิดีโอสั่น
มา จะถ่ายผมเลยพี่เคนเลย พี่เคนผมมันไม่เก่ง
เก่ง
เก่งมันหันหน้าทำทางนั้นหันหลังทำ กลับกันถ้าให้เสกยกกับเก่งจะเล่นยาก
อ่ะ ไปป่าไป ไป
เดินเข้าจอกันเลย
ใจไม่มี
เข้าจอ
อะไร เอาไหม
เคนถ่ายกรรมการด้วยนะ
พี่เบ๊กสู้ๆพี่เบ๊ก
แต้มเดียวแต้มเดียวโอ้ยแล้วก็เสิร์ฟกินคืน
ไปเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เข้ากล้อง
ติดแล้วไม่เล่า
เอ๊ะ
ไป
ไป
ไปแล้ว
เลย
เอาแล้ว โอ้ยลูกนี้
ตรงนี้ไปแล้ว
4-3 4-3
ไปแล้ว
ยกมาไหน
มันจะปาไปกินที่ไหนเก่ง
เดี๋ยวไปบอกมัน
แล้วมันชัดอย่างนี้ว่าเจ๋ง
เสิร์ฟเองกันดีแล้ว
ไม่ชัดหรอก
ขอหลังบ้านหน่อย
ไม่ชัดไม่ชัด
เนี่ยมุมเนี้ย ไอ้ลากไปเลย
ตัว
นั่นแหละ
โอ้ย มีคนพลาดอยู่ข้างหลัง ยกไป ตีเลย
เร็วช้า เปิดไปกิน
อันนี้120 กิโลเมตร
เอาไปกิน
อยากแลกหัวจังเลย
คุยกันก็ว่าตามกับหัว
ไปอยู่ประเทศไหนมาวะเนี่ย
เอาก็ได้ยินมาแล้วอยู่ มันถือฟังอยู่ได้
6 3
ระเบิดเฮ้ย
เอาปลาไหมปลาไหมปลาไหมเขี่ยมา
เอาคนเดียว
เอาคุณเก่งครับความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หัวจะผ่านได้ไงเตะไปเขี่ยลงไปแล้วครับลูกกระชอกครับ
ไป
ไม่ผ่านเหรอ
ไม่ผ่านเหรอลงเข้ามา
เตะเข้าไป
อะไรจะเหลือ
เตะ
เอาอะไรจะเหลือครับ
เย้
เตะลูกนี้ต้องเตะแล้วเตะ
ตายตายเพราะ
ทำไมเบิร์ดแป้ง
สวยงามพี่เบ๊กสู้สู้ฮึดหน่อยนักกีฬาฮึดหน่อย ทางนี้หมดแรงแล้วทางนี้ไม่เอาแล้ว
ทีนี้ไม่ต้องไปเล่นลูกยากแล้วเล่นลูกง่ายก็ตายแล้ว ไม่เขายกขารอไงความเร็วมันมา มันไม่ได้ครับ มันไม่ได้
36แล้ว
ลูกเอง
แป๊บเดียว
ยื้อไว้ถึง5 ทุ่มเลย ที่สมน้ำตาเสิร์ฟแล้ว
ลงเยอะ
เต็มเต็มการ
ลงเยอะลงเยอะลงหลายเลย
ผมไม่ได้เล่นสักบาท